เดี๋ยวเพิ่ง เอาใหม่
เอาใหม่คัดดิ เอาใหม่
เริ่ม
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดพู และนี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมานะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลย อันนี้ก็เป็นหม่าล่านะคะ หม่าล่า อันนี้เป็นหอยนางรมนะคะทรงเครื่องค่ะ ตัวนี้เป็นหอยแครงนะคะ จากร้านคนขายหอยนะคะ และอันนี้ก็คือยำมะม่วงกั้งค่ะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะอยู่ในถุง อันนี้ยำกั้งสดนะคะ เดี๋ยวลองชิมเลย เอาไหนก่อน เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน ดูสีดิ
นะ โหสีแบบแป๊บนะมันจับกันไม่ได้ เฮ้ย โอ้มันแบบว่าเผ็ดสีแบบว่ามองไม่แทบไม่เห็นว่าเป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอะนก เผ็ดปะ เออไม่ต้องร้องมันคืออะไรอะนก ไส้กรอกเหรอหรือปูอัด
มันคือปูอัดกับเบคอน
ปูอัด
แต่ตอนนี้คือแบบ ลิ้นชา
เออเหรอ เธอลองไอ้พวกนั้นเดี๋ยวเออ
เอาลองแบบธรรมดาแบบไม่เผ็ดบ้าง
อันนี้หมูสามชั้นไม่เผ็ด
เอาจริงๆแบบไม่เผ็ดอร่อยกว่านะ
<laughs> ก็ว่ากันแหละ
เพราะว่าเผ็ดมัน
เผ็ด
เผ็ดไปแล้วมันจนมันขมอ่ะ
แบบลิ้นชาเลยวะ
อันนี้อร่อยกว่า
ผมเออไม่มีรสชาติเลย
อันนี้อร่อย
ใช่
ลองชิม
ไหนลองดูอันออกอันอื่นต่อดิ ยำกั้งก่อน
ยำมะม่วงกั้งนะคะ
ยำมะม่วงกั้ง ร้านแหละ
จากร้านยำมะม่วงปูม้าค่ะ ใต้สะพาน
ไฟจะจ้าไปหน่อย คืออะไรนกอร่อยเฉย
อร่อย
พี่นกอร่อยเฉย
กินกั้งกินกั้ง
กินอะไรแล้ว
กั้งดอง
อะไร โหดูหน้าเธอแม่งแบบว่าอร่อยอร่อยมาก
อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้ตัวใหญ่มาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือหอยแครงจากร้านคนขายหอยนะคะ
โอ้
เลือดแบบกำลังดีเลยค่ะ
เด้ง เด้งเด้งเลยนะ น้ำจิ้มเขาดูน่ากินมากอ่ะ
เด้งๆเลยค่ะ ลองนะลองนะ
น้ำจิ้มเขาอันว่ามันข้นดีนะ ว่าน้ำจิ้มเออเว้ย
มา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 
เฮ้ย ไปดูสีหน้าเดี๋ยวเขากินแล้วว้าวอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อย
กินแล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ก็ จากร้านตรงนู้นนะครับฝั่งตรงข้ามต้นขายหอย ร้าน
เฮ้ยอันนี้ต้องกิน
ร้านเขาดูเหงาๆอ่ะ
อันนี้ต้องกิน
เหรอ
อันนี้อร่อยจริง
ชุดเท่าไหร่อ่ะ
จานนี้160 บาทค่ะ
โอ้เยอะมากเลยนะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง
เยอะกว่าเยาวราชอีกเหรอ
เยอะกว่า เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง
ตอนแรกจะไปร้านเยาวราชนี่
ใช่ แต่ว่าใกล้บ้านเรามีตรงนี้อีกตัวขออีกตัว
เออลองโชว์ไป แบบน้ำจิ้มเยื้อนๆหยดๆติ๋งๆรูลิ้นลาบ
หยดหยดเลยอ่ะ อืม อันนี้อร่อยอยากไปซื้ออีก
เดี๋ยวกันกินหมดก่อน
เดี๋ยวเหลืออีกอันนึง
อ่ะ
อันนี้
คืออะไรอะนก อันนี้คือกั้ง
เป็นยำกั้งกั้งล้วน
ยำกั้งเฉยๆเลยยำกั้งดองเหรอ
จานเขาหมด
อ้าว นี่เนื้อกั้งไง อืม
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าอ่ะ
ตามมากินกันได้นะคะ
อันนี้คืออะไรอะนก หอยนางรมไม่ลองหอยนางรมอ่ะ แบบที่เธอชอบอะต้องใส่กีอะไรบ้างอ่ะ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่นะ
หอยนางรม กระเทียม หอมเจียว พริกเผา น้ำจิ้ม แล้วก็ กระถิน
ไม่ได้ไหม ไม่ได้ปะ
ไม่ได้แต่ไม่ว้าวอันนี้อร่อยกว่า
เอาเหรอนี่อร่อยกว่า แสดงว่าตอนนี้เป็นพระเอก
ทั้งหมดเนี่ยจะมีหอย ยำมะม่วง แล้วก็หม่าล่า
ยำกั้งนะ หมาล่าไม่ได้
ยำมะม่วงก้างหอยหม่าล่าโอเคตามมากิน
ที่ไหน
ตลาดพู
นกอีกที
อะไรอ่ะ
เป็นไงมั่งนกโดยรวม
อร่อยค่ะ
มีไหนที่เด็ดมั่งอยากจะแนะนำ
หอยแครง หอยแครง
หอยแครงเหรอ
ใช่ค่ะหอยแครงหอยแครง
ชุดละ100 ใช่ไหม ชื่อร้านอะไรนะ
ครึ่งโล160 บาทชื่อร้านคนขายหอยอยู่ใต้สะพานนะคะฝั่ง
อ่า อยู่ฝั่งนู้นนะ
อยู่ใกล้ๆกับขนมเบื้อง
อยู่ร้านเขาจะแบบว่าต้องซูมเข้าไป ซูมเข้าไป แต่ว่าก็ยังมองไม่เห็นโหร้านป้ายแม่งแบบอย่างเล็กอะ ซูมเข้าไปซูมเข้าไป โอ้โห ร้านเล็กๆนะแต่ว่าน้ำจิ้มแบบว่าใช้ได้เลย อร่อยอ่ะ
หอยเขาดี
ลวกก็แบบว่า
แล้วก็
กำลังดี
คือนี่ไม่เคยไปกินพวกแบบหอยเยาวราชมาหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเทียบได้เลยค่ะแต่น้ำจิ้มเขาแค่ไม่มีให้เลือกหลากหลายเพราะว่าเขามีน้ำจิ้มแค่ซีฟู้ดอย่างเดียวแค่นั้นเลย
แต่อร่อยอ่ะน้ำจิ้มเขาใช้ได้เลยอะ
ก็ยำมะม่วงกั้ง อร่อย
มะม่วงกั้งก็อร่อย หมาล่าก็อร่อยแต่หมาล่าแม่งพอแดกหมาล่าแล้ว กินอย่างอื่นนี่แม่งชาเลยไอ้สัตว์ต้องแบบมาหยุดอ่ะแล้วก็มากินน้ำตามก่อน ถึงจะไปกินรสอื่นถึงจะได้รสชาติ
เอายัง
มันเออฮะ
นะรอบนี้
เออ
อย่าพึ่งนะไม่ได้ติด
ไม่เป็นไร เอาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ได้ติด อ่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว มา โอ้ดูสีดิ อย่างขาวสะอาดเลยหอยสะอาดไง มันเลยอร่อยอ่ะเวลาหอยเขาล้างมาแล้วไง มันถ้าเกิดหอยบางเจ้ามันมีทรายมีดินเนี่ยมันก็เลยไม่อร่อยนี่หอยเขาแบบว่า สดสดแบบว่า ขาวๆเลยอ่ะขนาดเปลือกอ่ะเปลือกข้างหน้ายังขาวๆอ่ะ แทบไม่มีดินไม่มีอะไรเลยไม่มีทราย ขาวๆเหมือนเขาขัดมาแล้วอ่ะ
โอ้ย เผ็ด
น่าจะขัดอ่ะไม่งั้นมันไม่เป็นขาวๆเยอะหรอก หอยแครงขาวๆ ดูสะอาดอ่ะ ไอ้นกไม่หยุดเลยครับไอ้นกไม่หยุดกั้งเลยครับ
ยำมะม่วงหอยนางรมยั่วๆจ้า
เจ็บนะ จัวจัวจัวจากเงี้ย พูดดิไม่พูดจะรู้ได้ไง เริ่มจากหอยแล้วครับ ตัวใหญ่ๆเบ้งๆสดๆหวานๆใส่กระเทียมนิด หน่อยเพื่อปรุงรส ตามไปด้วย น้ำพริกเผา ตาแม่ประนอมเอ้ยไม่ใช่ตาอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็หอมเจียวเอ้ยหอมเจียว นี่โรยแบบไอ้เชฟ แขกเลย ราดด้วยน้ำจิ้มหอยหลองคนขายหอย ตามด้วยกระถิน หนึ่ง ต้นอ้อย แล้วก็ต้องรีบเอากระถินให้ไปโดนกับตัวหอยนะครับ เพราะว่ามันจะสร้างน้ำตาลผลิตน้ำตาลออกมามันจะไม่ได้รสหวาน เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่ชื่อว่ากระถินหอย
อีบ้า
ไม่ใช่เหรอ?